คือครั้งที่แล้วผมเรื่องประเมินเพราะผมอยู่กับครู ไม่เป็น วันนี้ teacher T.ทรายครับสอนไหลลื่นมากๆเลยแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยนะผมเห็นแล้วว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยแล้วก็ใช้มาตลอดแล้วก็เด็กก็เข้าใจด้วย เป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นว่าเฮ้ยทำไม teacher T.ทรายแบบ ขยับขึ้นมาเลยคือหมายถึงว่าขยับขึ้นมาเลยแล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้ดีด้วยแล้วก็ไหลลื่นแล้วเด็กก็อยู่ในระเบียบด้วยแล้วก็เด็กก็ตอบรับ teacher T.ทรายได้ดีมากด้วย ใช้เทคนิคอะไรในการ
ก็พยายามให้เขาพูดบ่อยๆค่ะบ่อยๆ
แล้ว teacher T.ทรายตั้งใจที่จะมาพูดแบบนี้ในการสอนแบบนี้ไหม
ใช่ค่ะในการเรียนการสอนหนูก็มีเรียนเนื้อหาอยู่แล้วแล้วก็เอามาพูดให้เขา
หมายถึ
แทรกเพิ่ม
งภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
ตั้งใจ
ค่ะก็มีในเนื้อหามาด้วยแล้วก็ลองแบบสอดแทรกเข้าไปด้วย
ใช้เวลาในการฝึกนานไหมครับ
ไม่นาน
อ๋อแต่ก็คือรู้แล้วว่าจะต้องมาประเมินด้านนี้แล้วก็คือฝึก วันนี้ชื่นชมเลยนะวันนี้ผมไม่ขัดไม่ติแทบจะไม่ติเลยนะแต่ติอยู่เรื่องเดียวคือนวัตกรรมไม่มี เป็นเรื่องที่เป็นจุดอ่อนของโรงเรียนนี้ไม่ขาดการทำนวัตกรรมแล้วก็ จริงๆจริงๆผมจะให้ห้าหมดนะ ผมเห็นภาษาอังกฤษก็ดีแต่ว่านิดเดียวขอนิดเดียวขอตัดหน่อยนึงเพราะว่ารู้แล้วเลยว่า ยังแบบยังไม่ได้เต็มที่คำถามภาษาอังกฤษแต่มีเห็นแล้วว่ามีคำถามตอบคำถามภาษาอังกฤษหรือเกี่ยวกับเรื่องของการสิ่งมีชีวิตกับไม่มีสิ่งมีชีวิต วันนี้เยี่ยมมากเลยคุณชาย เดือนหน้าอย่าให้ตกนะ <laughs> โอเคขอบคุณครับ